ซึ่งเป็นเมืองที่เคยถูกยิงถล่มแล้วก็ทำลายมากที่สุดในโลกเมืองหนึ่งพอๆกับอเลปโปที่ซีเรียเลยค่ะ โดยเมืองนี้เนี่ยค่ะคือเป็นเมืองหลวงของเชชเนีย และถ้าใครได้ยินชื่อเชชเนียเนี่ยนะส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้มาพร้อมกับข่าวที่สวยงามหรอกมันก็มาพร้อมกับ การ ก่อการร้ายบุกยึดตัวประกันที่โรงละครที่รัสเซีย การยึดคอนเสิร์ตฮอลล์แล้วเข้าไปกราดยิงเมื่อต้นปีที่ผ่านมา หรือจริงๆระเบิดที่บอสตันเองเนี่ยก็เขาบอกมีความเกี่ยวเนื่องกับชาวเชชเนียเหมือนกันค่ะ ให้นึกภาพเชชเนียนะคะ เชชเนียเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ทางตอนเหนือของคอเคซัส โดยพื้นที่เนี้ยก็จะเต็มไปด้วยภูเขาอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็มีชนเผ่าอยู่ที่นี่หลายเผ่ามาก และแต่ละเผ่าก็พูดคนละภาษาไปหมดเลยนะ จนกระทั่งมาในช่วงยุคแบบศตวรรษที่ 19 เมื่ออาณาจักรรัสเซียเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะ หาทางเข้าตะวันออกกลางผ่านคอเคซัส ก็คือเทือกเขาตรงเนี้ย เมื่อเขาคิดแบบนั้นเขาก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราส่งกองทัพบุกเข้ามาเลย หลายคนจะคิดว่าบุกเข้ามาน่าจะยึดได้เลย ไม่ค่ะ มันกินเวลานานถึง 101 ปี ที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นภูเขา คนก็ไปหลบอยู่ตามภูเขา แล้วก็ใช้วิธีการต่อสู้แบบกองโจร บริเวณนี้เขาโดนบุกมาหลายรอบเนี่ย ดังนั้นคนที่เนี่ยเขาเก่งกาจด้านการสู้รบมากๆ แต่สุดท้ายน้ำน้อยก็